สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง 9 วันของผู้ที่เป็นชาวราศี มิถุนนะครับชาวราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี ทั้ง 3 สำรับเช่นเดิมนะครับดวง 9 วันก็ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 28 มีนาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอพิจารณารับพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็หมอยนขออภัยขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมิถุนนะครับดวงวันที่ 20 ถึงวันที่ 28 มีนาคมนี้นะครับในเรื่องกับ ของการงานนะครับกับการเปิดไพ่สำหรับเลข9ใบนะครับว่าจะได้รับคำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาทั้งหลายทั้งปวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีใน รูปแบบใดบ้างนะครับกับเรื่องของการงานนะครับที่จะส่งผลถึง ผลรายได้ได้รับผลประโยชน์ต่อไปนะครับว่าจะเริญรุ่งเรืองมากน้อยสักแค่ไหนกับชาวราศีมิถุนนะครับใน9วันนี้สามไม้เท้านะครับ Three of Wands นะครับการรุกคืบหน้าเดินหน้าต่อไปมองการไกลมากกว่าเดิมนะครับแม้ว่าจะมีความสำเร็จเติบโตอยู่แล้วก็ตามก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็มีการสร้างพลังในการที่จะรุกคืบหน้าต่อไปให้ธุรกิจหรือการงานของท่านนั้นมีความเจริญเติบโตกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่า หาประสบการณ์อะไรเข้ามามากมายนะครับแล้วก็เรียนรู้จากการพบปะกับหลายๆฝ่ายหลายๆแนวทางนะครับที่นำความคิดความอ่านของผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วมาเป็นแนวทางที่ดีนะครับที่มาประยุกต์ใช้กับความคิดความรู้ความสามารถของตัวเองในการที่จะรุกคืบหน้าต่อไปแล้วก็บางท่านก็มองการไกลในเรื่องของการทำธุรกิจให้กว้างขวางเติบโตถึงระดับต่างประเทศนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะรุกคืบหน้านะครับไม่หยุดอยู่นิ่ง มีการเตรียมการวางโครงการอะไรที่ดีๆที่จะเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดี4เหรียญนะครับความมั่นคงความเป็นเสถียรทาง อาชีพทางการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ส่งผล รายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับ และก็แรงแม่นะครับการรอคอยบางช่วงบางเวลานะครับหรือใครที่บางที อาจจะยัง อยากจะมีการลงทุนอะไรในช่วง9วันนี้นะครับบางท่านก็อาจจะมีการรอคอยอยู่ก่อนนะครับซึ่งอาจจะไม่ผลีผลามในเรื่องของการที่จะลงทุน ในการที่จะไม่เร่งรีบจนเกินไปนะครับนอกจากว่าจะหาประสบการณ์เข้ามานะครับพบกับผู้ที่รู้กัน ออกสังคมบ่อยๆนะครับเพื่อพบกับผู้ที่เคยมีประสบการณ์ที่ได้รับผลสำเร็จมามากมายแล้วนะครับที่จะไปหาในแนวความคิดไอเดียอะไรมากมายนะครับเพื่อมารวบรวมและก็รอโอกาสในการที่จะได้ลงทุนต่อไปนะครับสำหรับบางท่านอาจจะมีการเซฟเงินทุนเอาไว้ก่อนคือถ้ายังไม่แน่ใจนะครับยังในสถานการณ์ที่ดูแล้วว่ายังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ก็อาจจะยังไม่เป็นเวลาเหมาะสมในการที่จะ ลงทุนนะครับจึงรอคอยรอเวลารอโอกาสดีๆนะครับในช่วงที่รอนี้ก็มีการคิดวางแผน มองหลายๆแง่หลายๆมุมนะครับหลายๆรูปแบบในการที่จะนำมา ในการที่จะ สร้างอนาคตในการลงทุนต่อไปนะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้หยุดนิ่งแม้จะรอคอยก็ตามนะครับเพื่อหาเส้นทางที่สดใส และก็มาถึงเวลาก็มีวางกลยุทธ์ในการที่จะ สร้างให้เกิดความเติบโตนะครับก็เกิดความสำเร็จได้ ในทิศทางที่ดีนะครับมีศักยภาพที่ดีพอนะครับที่ได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจมาผนวกกับความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งประสบการณ์ทั้งความคิดที่ฉลาดหลักแหลม วางกลยุทธ์ที่แยบยลที่ดีนะครับโดยเฉพาะนักบริหารจัดการระดับใหญ่ๆที่สร้างผลงานให้เกิดผลความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับผลสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่ส่งผลรายได้ผลกำไรทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับด้วยความเป็น ราชาถือเหรียญนะครับก็ถือว่าผู้มีศักยภาพที่ดีในการบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านนะครับและก็ราชาถือไม้เท้านะครับ ได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่บางทีก็ได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจเห็นถึงความรู้ความสามารถบางคนจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับเงินเดือนให้เกิดขึ้นที่เติบโตมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นช่วงดีๆ ของการเติบโตที่มีเข้ามาให้กับชาวราศีมิถุนนะครับในช่วง9วันนี้แล้วก็อะไรที่มีการลงทุนเอาไว้นะครับก็หลังจากที่รอคอยมานะครับก็เป็นช่วงของเวลานะครับที่จะได้รับผลประโยชน์เข้ามาเติมเต็มนะครับที่จะทำให้มีเงินมีรายได้เข้ามาให้เหลือเก็บเหลือใช้ต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ต่างผล ประโยชน์ที่ได้รับที่เกิดขึ้นก็เรียกว่า คุ้มค่าคุ้มราคาของการรอคอย ที่ผ่านมานะครับกับการที่ลงทุนลงแรงลงอะไรเอาไว้นะครับที่จะได้ผลตอบรับตอบแทนเข้ามาอย่างคุ้มค่าสมค่าเหนื่อยสมค่าลงทุนนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับความสำเร็จให้กับชาวราศีมิถุนนะครับแล้วก็ความเป็นเสถียรสี่ไม้เท้านะครับความมั่นคงกับความสำเร็จนะครับเป็นเสถียร ใครที่ทำธุรกิจ อะไรที่เกิดขึ้นนะครับบางคนก็จะมีในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับซึ่งบางทีก็ไม่ใหญ่โตอะไรมากมายนักแต่ก็สร้างผลประโยชน์ผลกำไรอย่างต่อเนื่องได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่มีเข้ามานะครับความเป็นเสถียรความเป็นมั่นคงธุรกิจเดิมๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่บางทีที่ผ่านมารอในเรื่องของการผลประโยชน์มากมายนะครับซึ่งที่ผ่านมาบางทีก็จะไม่เติมเต็มสักเท่าไหร่ในเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไร รายได้นะครับแต่ว่า ก็กำลังเติมเต็มเข้ามาในทิศทางที่ดีแล้วก็มีความเป็นเสถียรมั่นคงต่อไป ในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใบต่อมานะครับสตรงนะครับก็ความมั่นคงนะครับที่เกิดจากความสำเร็จ เรียกว่ามั่นคงอย่างเป็นเสถียรนะครับเป็น infinity ต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่จะสร้าง ผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่มั่นคงนะครับแต่ว่าก็ต้องทุ่มเทนะครับทั้งความรู้ความสามารถทั้งกลยุทธ์ต่างๆที่จะทำให้เกิดความสำเร็จแข็งแรงมั่นคงนะครับก็เรียกว่ารู้ในรายละเอียดของธุรกิจในเรื่องของการงานและก็การงานหรือธุรกิจก็รู้ใจเราด้วยนั่นเองนะครับต่างคนต่างรู้ก็ทำให้การบริหารจัดการในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของชาวราศีมิถุนนะครับก็เติบโตรุ่งเรือง ที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายรับอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใบที่9นะครับก็เป็นที่ ทิศทางที่ดีเลขมงคลในตำแหน่งเลขมงคลนะครับ The Magician นะครับก็เป็นนักแร่แปรธาตุที่ดีนะครับที่มีภูมิปัญญาความรู้ของท่านนะครับที่มีประสบการณ์สร้างให้เกิดผลงานเกิดความสำเร็จไม่ว่าจะโปรเจกต์ใดๆนะครับทั้งผลงานเก่างานเก่าธุรกิจเก่าหรือว่าจะเกิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาจะลงทุนอะไรทำอะไรนะครับศักยภาพของท่านด้วยความเป็น The Magician ก็ทำให้รุกคืบหน้าได้ในทิศทางที่ดีเติบโตต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับความเป็น The Magician นี้เป็นผู้ที่รู้รอบรู้นะครับรู้ฟ้ารู้ดินรู้โอกาสรู้ช่วงเวลาเหมาะสมในการที่จะลงทุนในการที่จะรุกคืบหน้านะครับแล้วก็มีศักยภาพในทิศทางที่ดีนะครับก็ไพ่ขึ้นมาในค่อนข้างที่ดีทั้งนั้นนะครับมีแต่ในเรื่องของบางช่วงเวลาที่ The Hangman ขึ้นมาไม่ใช่เป็นไพ่เสียนะครับแต่เป็นการช่วงของการรอจังหวะรอโอกาสเท่านั้นนะครับในการที่จะลงทุนในการที่จะรุกคืบหน้านะครับบางทีถ้าดูสถานการณ์ไม่ปลอดภัยก็มีการยั้งเอาไว้นะครับเพื่อไตร่ตรองให้รอบคอบนั่นเองนะครับเพราะเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงนะครับทั้งความเป็นราชาถือเหรียญ ราชาถือไม้เท้านะครับผู้ที่มีรอบรู้ในผลในการงานในการ สร้างงานให้เติบโตและก็ที่จะสร้างผลกำไรผลประโยชน์เข้ามาที่หวังผลรายได้รายรับอย่างต่อเนื่องมากมายที่ส่งผลระยะใกล้และก็ระยะยาวนะครับที่ไม่มีขีดจำกัดนั่นเองนะครับก็ช่วง9วันนี้นะครับ The Magician ก็ถือว่าเป็นผู้ที่สร้างผลงานขึ้นมาได้เด่นเป็นพิเศษนะครับที่จะนำมาซึ่งรายได้รายรับที่ดีนะครับ The Magician เป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับที่จะทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นสร้างผลงานขึ้นมานะครับโดยเฉพาะนักพูดนักที่ใช้วาจาใช้การสื่อสารใดๆนะครับที่สร้างผลงานขึ้นมาโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับการสื่อสารออนไลน์หรือว่าการ เป็นนักพูดนักวิทยากรอะไรก็ตามแต่เป็นหมอดูอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะนักประชาสัมพันธ์การเสนอขายเป็นเซลล์อะไรก็ตามแต่นะครับที่จะสร้างผลงานนะครับวาจาของท่านนั้นจะดึงดูดผลสำเร็จเข้ามาได้ในทิศทางที่ดีนะครับไปเซลล์ขายอะไรนะครับก็สามารถปิดบัญชีให้มีการสั่งออเดอร์เข้ามาได้ในง่ายได้นะครับด้วยวาจาของท่านนะครับที่มีเสน่ห์ในการที่จะหว่านล้อมนะครับให้มีการตกลง ในการที่จะซื้อของท่านได้ด้วยง่ายได้นะครับก็มีผลงานเด่นในทิศทางที่ดีนะครับก็มีความเติบโตรุ่งเรืองให้กับ ชาว ราศีมิถุนนะครับก็เติบโตรุ่งเรือง ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของชาวราศีมิถุนในช่วง 9 วันนะครับวันที่ 20 ถึงวันที่ 28 มีนาคมนี้การเงินจะมากน้อยและป้องกันไว้แก้เดือนไหนนะครับ1ถ้วยนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะได้รับเงินเข้ามานะครับเงินหลั่งไหลเข้ามาการได้รับโอกาสดีๆของการ เงินที่มีเข้ามาเงินก้อนโตๆนะครับที่อาจจะมาจาก พลังของการได้มีโครงการอะไรใหญ่ๆนะครับที่สร้างผลกำไรเข้ามามากมายนะครับที่ทำให้ท่านนั้น ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับหรือใครที่เริ่มต้นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจใหม่ๆหรือในเรื่องของการที่ใครว่างงานอยู่นะครับที่มีงานเข้ามาได้ทำแล้วก็เป็นอาชีพที่เดินไปด้วยมีรายได้รายรับเข้ามานะครับหรือบางคนก็มีพลังเสน่หาของท่านนะครับที่ใครเข้ามาชอบใครมาเมตตากรุณาปราณีนะครับที่ส่งผลเงินเข้ามาให้กับเงินก้อนโตๆหรือบางทีก็เกี่ยวกับบ้านกับรถได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาให้กับท่านได้รับนะครับหรือบางคนนั้นมีเงินผลกำไรจากโครงการใหญ่ๆสำคัญมากมายและก็ได้เงินก้อนโตๆมาแปลสภาพให้เป็นบ้านเป็นรถอะไรได้เช่นกันนะครับที่จะเกิดขึ้นให้กับเจ้าราศีมิถุนนะครับก็ติดตามการเงิน ที่เข้ามาก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับแล้วก็ งานเยอะนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้มีรายได้รายรับเข้ามาก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับเรียกว่าใน9วันนี้นะครับแต่ก็เหนื่อยแล้วก็คุ้มค่าที่มีรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับบางคนมีการขยับขยายในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจของท่านที่จะได้ผลกำไรเข้ามามากมายนะครับกลายเป็นที่เป็นลูกน้องนะครับที่ทำงานเป็นลูกน้องบริษัทห้างหุ้นส่วนอะไรก็ตามแต่นะครับบางทีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนอาจจะมีการขยับขยายเวลาสร้าง OT ขึ้นมานะครับคือ overtime ทำให้มีการทำงานเพิ่มมากกว่าเวลาปกติก็มีรายได้รายรับเข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นใครที่เป็นเจ้านายเจ้าของกิจการนะครับก็มีออเดอร์เข้ามามากมายมากกว่าเดิมทำให้มีรายได้รายรับผลกำไรมากกว่ายิ่งขึ้นนะครับหรือใครให้บริการอะไรก็มีผู้มาใช้บริการมากมายได้ผลประโยชน์ผลกำไรเงินดึงดูดเงินเข้ามามากกว่าปกติที่เคยมีนะครับก็เรียกว่าเรียกเงินเข้ามามากมายนะครับแล้วก็1ดาบนะครับ การใช้จ่ายก็วางระบบระเบียบในทิศทางที่ดีมีเส้นสายใหม่ๆของการมีรายได้เข้ามานะครับกับอาชีพใหม่นะครับที่เกิดขึ้น นะครับที่เป็นเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาการใช้การจ่ายก็วางระบบระเบียบรัดกุมในทิศทางที่ดีด้วยความเป็นหนึ่งดาบนะครับถ้าเคยฟุ่มเฟือยก็อาจจะมีบางระบบที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นนะครับเพื่อให้การเงินนั้นเกิดสภาพคล่องมีเหลือเก็บเหลือใช้ในทิศทาง ที่ดีต่อไปนะครับแล้วก็2ดาบนะครับ Two of Swords ในเรื่องของธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับในช่วง9วันนี้นะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามารวดเร็วนะครับไม่ต้องรอเหมือนกับพวกมนุษย์เงินเดือนนะครับที่สิ้นเดือน ถึงจะมีเงินออกมานะครับก็เงินหลั่งไหลเข้ามาวันต่อวันในทิศทางที่ดีนะครับมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไพ่ใบที่5ใบสุดท้ายแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ7ดาบขึ้นมานะครับซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาเตือนนะครับก็ให้ระมัดระวังบางทีบางคนมีลาภก้อนโตๆนะครับก้อนใหญ่ๆเข้ามานะครับ และก็ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะเสียลาภได้เช่นกันถ้าท่านไม่รอบคอบไม่ระมัดระวังนะครับหรืออย่าเผลอเรอในเรื่องของการดูแลทางการเงินทรัพย์สินของท่านนะครับไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามการระมัดระวังด้วยตัวของท่านเองนะครับในการจะหยิบจะวางอะไรก็ตามนะครับกับทรัพย์สินเงินทองที่พกติดตัวก็ตามให้อยู่ในสภาวะที่มีความปลอดภัยไม่ล่อแหลมต่อผู้ที่จะจ้องฉวยโอกาสนะครับหรือการจะถอดวางอะไรก็ตามของมีค่าทรัพย์สินเงินทองกระเป๋าสตางค์อะไรก็ให้มีความรอบคอบระมัดระวังถอดวางแล้วก็อย่าหลงลืมนะครับในการที่จะหยิบกลับคืนนะครับปิดบ้านปิดช่องอะไรก็ให้แน่นหนานะครับอย่าเผลอเรออย่าปล่อยให้เป็นที่ สะดวกของผู้ที่จะเข้ามาลักเล็กขโมยน้อยย่องเบาพวกตีนแมวอะไรต่างๆนะครับหรือให้ระมัดระวังในเรื่องของผู้ที่หวังจะกอบโกยผลประโยชน์ของท่านนะครับการจะทำธุรกิจใดๆก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการที่จะเสียเปรียบกับผู้อื่นนะครับที่มีผู้จ้องฉวยโอกาสในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ให้ได้มากกว่าท่านอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับหรือใครที่ให้ใครดูแลทางการเงินนะครับหรือทางการบัญชีหรือทรัพย์สินอะไรก็ตามก็หมั่นตรวจสอบหมั่นดูแลอยู่สม่ำเสมอนะครับอย่าไว้วางใจจนเพลินและก็ทำให้เขายักยอกไปได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามทิศทางการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับทั้งเงินที่เข้ามาจากความสำเร็จของการงานธุรกิจนะครับที่เติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นดึงดูดเงินเข้ามามากยิ่งขึ้นและเงินจากการมีโชคมีลาภเงินก้อนโตๆเงินพลังเสน่หานะครับพลังแห่งความรักความเมตตาปราณีที่สนับสนุนการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็มี ก้อนโตๆเข้ามาหรือมีบ้านมีรถอะไรเข้ามาได้ด้วยนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับกับการเปิดไพ่หาใบของชาวราศีมิถุนนะครับในช่วง9วันนะครับ The Magician นะครับขออภัยครับ Justice นะครับขออภัยครับ Justice ความคู่ควรความเหมาะสมความในความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนอาจจะมีเกี่ยวข้องทางด้านกฎหมาย เข้ามาด้วยนะครับโดยเฉพาะคนคบหรือคนที่ใช้ชีวิตคู่นะครับที่อาจจะมีเกี่ยวข้องในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งบางคนใช้ชีวิตคู่มานานพอสมควรแล้วนะครับแต่ไม่มีเรื่องของการจดทะเบียนให้ถูกต้องตาม นิติธรรมกฎหมายนะครับก็จะมีการตกลงปลงใจกันหรือคนที่คบกันอยู่นะครับก็มีการตัดสินใจขึ้นมานะครับในการที่จะไป ให้เกิดความมั่นคงขึ้นหรือการจดทะเบียนสมรสอาจจะไม่มีในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นก็ได้นะครับที่อาจจะมีการตัดสินใจ เพียงจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องให้มั่นคงนะครับแล้วก็หนึ่งถ้วยนะครับความรักที่ดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นของการเริ่มต้น ไปต่อมานะครับอัศวินถือไม้เท้านะครับ แล้วก็ The Lover แล้วก็ The Sun นะครับก็ถือว่าทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็อย่างที่กล่าวมาที่อ่านมาตอนแรกในเรื่องของการ จดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นนะครับที่อาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของความรักป้ายใบแรกกับใบที่5ใบสุดท้ายนะครับ The Sun ขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นช่วงของเวลาการพัฒนาความรักให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับให้เติบโตมากกว่าเดิมนะครับที่จะมี ก็ยัง คนที่ไม่เคยจดทะเบียนสมรสนะครับใช้ชีวิตคู่กันมานะครับบางทีก็ไม่ค่อยสร้างความแน่ใจให้เกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับจึงอาจจะมีการตกลงปลงใจสร้างความมั่นคงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับสร้างความแน่ใจเกิดขึ้นก็ไปจดทะเบียนสมรสกันคนที่เจ้าคบกันอยู่นะครับบางทีก็ไม่มีการ แต่งงานอะไรเกิดขึ้นแต่มีการตัดสินใจไปจดทะเบียนสมรสนะครับเพื่อความมอบความไว้วางใจแน่ใจในความรักความสัมพันธ์ที่มีล้นใจนั้นให้มีการเชื่อใจกันในทิศทางที่ดีนะครับที่มอบพลังความรักเข้าหากันนั่นเองหรือเลเวอร์นะครับก็มีการใส่ใจดูแลนะครับทั้งคนคบและก็คนที่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็ดูแลด้วยความรักด้วยความใส่ใจนะครับมีพลังในการที่จะดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าพัฒนาต่อไปด้วยความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งความสุขความเบิกบานสำราญใจเข้าหากันนะครับบางคู่ก็จะมีข่าวดีด้วยนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับไม่ว่าคนที่คบกันอยู่ก็ตามนะครับแม้จะคบกันอยู่ก็ตามก็มีโอกาสได้ด้วยนะครับในการที่จะเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นนะครับ และก็คนที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่แล้วนะครับที่รอในเรื่องของการที่จะมีทายาทเข้ามานะครับก็จะเกิดขึ้นนะครับพลังแห่งความรักของท่านก็จะสร้างทายาทขึ้นมาได้นะครับก็เป็นข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับส่วนคนโสดนะครับความรักก็จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับบางคนนั้นบางทีก็ยัง ไม่อยากจะมีความรักหรืออยากมีแต่ก็ยังหายากหรือบางทีก็ยังตั้งอีโก้ตั้งกำแพงไว้สูงพอสมควรนะครับที่รักอาจจะเข้ามายากก็ยังต้องอยู่บนบัลลังก์ของความโสดต่อไปนะครับส่วนบางคนนะครับความรักดีๆก็เกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะมีพลังที่ดึงดูดพลังความรักเข้ามาใครที่มีการเดินทางในช่วง9วันนี้ก็มีโอกาสพบรักในต่างแดนได้เช่นกันนะครับที่จะมีเข้ามานะครับ ที่จะเป็นรักดีๆเข้ามาสานความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มต้นที่ดีๆแล้วก็พัฒนาต่อไปเป็นรักที่ดีๆนะครับที่มอบความรู้สึกที่ดีๆเข้าหากันนะครับก็สร้างพลังให้เดินหน้าต่อไปในความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองความสำเร็จต่อไปนะครับถ้าใครที่ พบรักกันเกิดขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับก็จะเติบโตรุ่งเรืองต่อไปแล้วก็ไปสู่ของอนาคตของการที่จะเป็นคู่รักในการที่จะ ถูกต้องตามกฎหมายเกิดขึ้นได้ต่อไปนะครับก็เป็นการพัฒนาต่อเนื่องอย่าง ดีต่อไปเรื่อยๆนะครับกับความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นไม่มีภัยใดที่บอกถึงความเสียหายนะครับ ส่วนคู่รักบางคู่ก็จะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวอะไรได้ด้วยนะครับที่สร้างความสัมพันธ์ความรักให้แนบแน่นยิ่งขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับเพื่อไปสร้างพลังความสุขนะครับที่มีเข้ามา ก็เป็นทิศทางดีๆนะครับหรือบางคนบางคู่ก็อาจจะมีในเรื่องของการงานอาชีพนะครับที่ทำให้มีการไปอบรมสัมมนาขึ้นในเชิงลักษณะท่องเที่ยวไปในตัวแล้วก็เป็นการอบรมสัมมนาก็อาจจะมีการพาครอบครัวไปได้ด้วยนะครับก็ไปร่วมสัมมนาร่วมหาความสุขความเบิกบานสำราญใจกันเกิดขึ้นที่จะสร้างพลังความรักนะครับที่จะพัฒนาทั้งความรู้และก็ความรักเข้าหากันในทิศทางที่มั่นคงทั้งสายอาชีพแล้วก็ทั้งความรักความสัมพันธ์นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของ ชาวราศีมิถุนนะครับในช่วง9วันวันที่ 20 ถึง 28 มีนาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ